มันกี่โมง
มีเสียงอยู่ครับเฮ้ยงามโว้ยหมายนี่ไหม ยังวะลุงแหวง
มีอีกแล้ว
มึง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  เต่าเต่าเต่า โอ้เมื่อยวะ คือจังทรงเมื่อยแท้
เมียเตียบอยู่
ครับพ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับมากับพานแหวงลุงแหวงอีกแล้วตามเคยครับพี่น้อง มาเก็บรอบดักปลาซิวเขาใส่ไว้จังโมงหรอลุงแหวง ประมาณจักชั่วโมงรอบนี้เขา
สามโมง บ่ายสาม
ใส่บ่ายสามตัวนี้สี่โมงกว่าแมันบ่
สี่โมงกว่า
สี่โมงครึ่งประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงชั่วโมงครึ่งครับพี่น้องเอา
หมาย
ลองมึงลุงแหวงเขาหมายนี่
หมายข้องใหญ่นี่
หมายคลองใหญ่ ที่เป็นจังได เอาเอาเก็บให้พี่น้องมึงดูเขาใส่ละ หึ เขาปะ
เขาอยู่พี่น้องเขาอยู่เขาอยู่
อ๋อเขาอยู่
พอได้พอได้
พอได้พอได้เอาหมายแรกไม่แหกหมาน อืม
อยู่ได้อยู่ เอ๊ะผมบ่เขาหลายคือเก่าเนาะ
นั่นนะ เออเอา น้ำไม่ไม่
ปลาซิวกำลังตั้งน้ำหาน้ำ
อืม เห็นบ่เขาอยู่ดอกไว้ลุงแหวง
มื้อนี้ได้กระมังมาใส่รถมื้อนี้
เฮ้ย ของนี่มีปลาเสือพร้อมเว้ย
นี่เบิด
เนาะ
คลองน้ำจืดนี่เบิดเด้อ
มีปลาเสือพร้อมครับเอ้า ปลาซิวกับโตขาวๆใสๆเนาะ
เอา งาม
ครับไปต่อครับ เอาโอ้ยมื้อนี้มากันเบิดครอบครัวเลย ยีหล่าน้อยก็มาจ้า ยีหล่าจ้อยก็มาเก็บปลาซิวน้ำ เมียข่อยกินหมากบัว แต่ละลุงแหวงเอาขึ้นมาเขา ฮะ ไม่ ลุงแหวง
โอ
โอ้
้ คักแท้
ติดน้ำตากับพองกัน
ปลาน้อย
ติดน้ำตากับพองกัน
มี โอ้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 ขาวออกลากเลย
อืม
ตีแต่มันตัวน้อยเนาะ
ตีแต่ตัวน้อยก็พูด
โอ้ถอยถอยลูก ยีหลาถอยกันมึงมึงมึงลุงแหวง
ติดตา มันตัวน้อยมันก็เสียดายแท้
อืม เดี๋ยวลุงแหวงที่สั้นออกอยู่ ตัวปลาซิวไหม
อืม
มก
แต่ตัวใหญ่เพิ่นครึ่งโลเลย
เนาะ โอ้เห็ดปลาจอม
หมกมันเด้นี่ตัวน้อย
อืม ไม่พี่มึง
อืม
ตีนโอ้หุ่นน่ะติดน้ำตา
หนีเด้อหนีเด้อ
กล้วยบ่เหรอ
<laughs> เก็บใส่เก็บใส่เอาหมดแดงไปน้ำจีล่ะ
เอาหมูแดงไปนำบ่
มีไปใส่เบิดปลาซิว
นี่ อีหล่านางเป็นกำลังใจให้ลุงแหวง
แตกตาก็แตกตาจัง
นี่พุ่นนะคะ หลายวะลูก นี่ หมายนี่ครับบัดนี้ จะเป็นจังใดวะ ได้ล่ะอยู่ใส่ลุงแหวง อืมอืม ขึ้นมาขึ้นมา ตัวใหญ่ตัวน้อยนี่รุ่นนี้ คือบ่มีเสียง
เขาไปเลยวะ
บ่ซิวน้อยแต่ว่าบ่เข้าเว้ย
เขาว่า ใส่น้ำมาเป็นวะ
อืม
ไม้ใกล้ๆกันนี่
มันไปเข้านั่นเบิดดิ เออ
มาใกล้ๆกันหนึ่งเลย
มาใกล้ๆกันได้บ่หลายเนาะนี่เนาะ
อืม
อืม เอา หมายนี่อยู่ไสลุงแหวงเห็นแล้ว มีมีอุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาวะ
ปลาหน่อยน้อย
โอ้คือมีแต่ปลาน้อยแท้
จัก <laughs> ปลาวันนี้
แปลว่าปลาซิวนี่เป็นปลาใหม่เด้นี่ลุงแหวงนี่เนาะ
ปลาบ่ ปลาไม่วะคือ
ปลาใหม่ว่าปลาปีนี้เลยนี่
อืม
โอ้มีแต่ปลาซิวหน่อย
ปลามัน
ตรงนี้
บ่คือปิด
มันคือปีไก่
บ่คือช่วง
ช่วงเนี่ยเนาะ
ช่วงสงกรานต์บ่
อืมปลาตัวน้อยครับพี่น้อง เอาไม้นี่เป็นไงลุงแหวง มีหยังบ่
มีพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย ยังวะลุงแหวง
มีอีกแล้ว
มามึงมามึง
เต้าอีกแล้ว
เต่าเต่าเต่า
โอ้กำลัง
เว้ยตัวเก่านั่นเตี๋ย
จัก
อุ้ย
กำลังสิเสิร์งเลยบ่เสิร์งเลย
ไม่เมื่อยเหรอเพิ่นน่ะ
อืม
มันจม
อืมโอ้บ่มีบ่มี
เอ๊ะอีหลาเต่าลูก
อืม
นี่เต่าเต่าให้เอวามองนะ
เอามาข่อยเสียวเลย
ลุงแหวง
ข้อตกแซ่บเลยมันเมื่อย
เว้ ยหายใจบ่ออก
อืมหายใจบ่ออก
มันไม่กวาดเลย
ให้
ปล่อยมันก่อน
ให้อีหลามองแน่
โอ้บ่ข้อตกเว้ย
อืมอ่า
ข้อตกอยู่
เฮ้ยย่านย่านลูกขอย่านลูกขอย่าน อีหลาย่านเต่าจิลูก
ปล่อยมันไปนี่ล่ะ
โอ้ปลาซิวได้หลายบ่ปลาซิวเฮา
เดี๋ยวมันไปลงน้ำเด้อ
อืม
มันเมื่อยน้ำมันจมน้ำโดน
เอาเอา
ไม่โดนบ่
เอาละ เอามึงมึงมึงเอา
เบิ่งเด้อจับหัวจับหางมัน
มีหยังบ่ลุงแหวง
น้อยนึงน้อย
ปลาปลาซิวไหม อุ้ยปลานั่นตัวนั้น
ปลาเสือปลาเสือ
ปลาเสือหลายตัวนี่
อืม
เออเออ
ปลาเสือยังมีอยู่
มีปลาเสืออยู่ไว้คลองนี่ไหม
อืม
ขนาดปลาเสือยังตัวน้อยเนาะ
อืม
มึงนี่ อืม
ปลาเสือ
มึงนี่ปลาเสือยังตัวน้อยอยู่เด้นี่ ไล่ๆนี่ครับปลาสวยงาม ปลาเสือ เอาไม้นี่ล่ะ ไม้นี่เป็นยังไง มีอยู่ตัวนั้น
มีอยู่
เขาอยู่
มีอยู่
เขาอยู่ครับไม้นี่ อือ
มีปลาซิวก็ได้ละ
อือ ขอให้มันมีปลาซิวเนาะ
อืม เนี่ยเขาดีดอก
เนี่ยมาตรฐานครับสูตรดั้งเดิมเลยสูตรเดิมๆยังไม่ทันได้เปลี่ยนใจไปใส่สูตรอื่นเนี่ยนี่
ดั้งเดิม
อ้าว โอ้ไม้นี่ตรงงามมาลุงแหวง
ตัวงามเขาพอดปลาขาว
นี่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 พวกนี้ งามงามครับนี่ไม้นี่ อันไหนก็ปลา
ไปโดนเขามาตอมในตอนนี้
ปลาโดมาโผล่หัวอยู่นี่นี่นะ
ว่าจะพูดแล้ว
เข่าบ่ โอ้เรียบร้อยครับ ตายเลยปลาโด ปลาโดเข่า
อืม
มันบ่ได้ขึ้นมาหายใจเนาะลุงแหวงเนาะ
อืม บ่สู่ปลาซิวเด้อพี่น้องเอ้ยปลาโดน
อืม มึงว่า
ตายก่อนเขาเด้
ตายอะไรแน่เลย นี่
ตัวนั้นนี่ดีแต่ตัวไรหนีเนี่ย
อื อ
ตัวไรหนีพอหนี <laughs> ตายตัว
เอาไปว่าลุงแหวงมามาจอบเมืองแล้วมองนี่
จอบเบื้องแล้วยางเบื้องแล้ว
เพิ่นมาตอมปลาซิว
อืม
ไปเดี๋ยวเพิ่นเข้าอีหลีบัดนี้
เขาอีดีมัน
ตายเลยครับพี่น้องครับปลาโด อะไรแน่เลยเพิ่นขึ้นมาหายใจบ่ได้ อ๋อ
มันกี่น้อง
มีเสียงอยู่ครับเฮ้ยงามโว้ยหมายนี่ไหม เออเสียนะแม่
ได้ไม้นี่งามๆสมตัวงามสม
เออ เมื่อคุณอ่ะ เออสินะแม่ ตัวกระงามพร้อม เออ อืม จังสี่ตัวเนาะ นี่นี่ครับ งามอยู่ไม้นี่ เอานี่ครับปลาซิวมือนี่ผลงานมือนี่ก็เอาพอได้อยู่เนาะลุงแหวงเนาะ
พอได้อยู่
พอได้อยู่ไปเข้าไปหาสายบัวต่อ
ไป
หาสายบัวไปอยู่ไปกินเป็นสังฆาเดี๋ยวไปแกงป่าเฮาไปเอาเมืองสายบัวนำกันครับพี่น้องครับบัดนี้ ไปแล้วครับพานแหวง ลอยไปหาสายบัวแล้ว ปูน บัวแดงหาบัวแดงไว้แล้วไปแกงใส่ปลาพะนะ เออนั่นละลุงแหวงข้างหน้านั่นละ เลิกบ่ มุดที่ละมุดมุด <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วพุ่น ลงไปเอาสายบัวแล้ว อืม เอาเราเอา นี่เอาสายบัวเหรอ เออสละ สู้สู้สู้ สู้เขาสู้เขา เออ โอ้หลายหลายเส้นอยู่ว่ะลุงแหวง เออเขาท่า ไปแล้วบัดนี้ไปต่อแล้ว ย่างขึ้นฟังไปเอาอีกทางพุ่น แล้วค่อยกลับมาเอาหมูนี่ลอยน้ำไว้ก่อนพะนะ โอ้อยู่ฝั่งฝั่งนั่นก็สิเลิกอยู่ได้น่ะ นั่นดิ อืม เออไหลอยู่ เออดึงเอาดึงเอามาเฮา ไม่ได้ไปแกงใส่ป่า ต้นบัวกังหลายหลายพี่น้อง ดอกบัวกังงาม เอาดอกบัวไปไหว้พระน้ำแน่ล่ะ กลับมาแล้วบัดนี้พานแหวง เป็นปุ่มเป็นโงนเลย โอ้ เป็นไงฮอดพื้นบ่
บ่
<laughs> โอ้เลิกคักเลิกแน่เนาะ
บ่ถึงพื้น
ม
กลางบ่ถึงพื้นว่ะ
ี
แต่ว่ามองหันบัวกับซ้ำปกกับพื้นมันน่ะปกต้นบัวไหม
สายบัวนี่ก็ถือว่าเป็นสี่สองสามเมตรพุ่นบ่
บัวก็สุดบ่อยู่แล้ว
อืมมาอ่ะมาหอดแล้วหอดฟังเหรอมาโอ้ได้หลายอย่างหลายแนวตัวนี้โอ้สายบัวยาวตัวนั้นบักยาวเลยมาที่มาอืมพุ่นอ่ะได้ดอกบัวพร้อม
ดอกบัวหลวง
ดอกบัวหลวงมาขึ้นมาโอ้เมื่อยว่ะคือจังทรงเมื่อยแท้
เมียเตียบอยู่
<laughs> ผู้นั่งถ่าคือบ่เมื่อยติ <laughs> โอ้สายยางไหมโอ้สายยางนะสายบัวโอ้ยเห็นว่าเป็นสายยางไม่บอกยางเงาครับพี่น้อง
เนี่ยหลายเนี่ยหลายวันสายบัวเนี่ยหลายวันสายยาง
ปาด เออว่ามันสายยางมึงมึงมึงท่วมหัว
จะซ้ำมันกับตัวแล้ว
ถ่ายมึงลุงแหวงจับมึงดู เออ
นี่น่ะ
ถ่ายมึงดูพุ่นอ่ะโอ้ท่วมหัวลุงแหวงเลยว่ะ
หัวพุ่นละ
<laughs>
สายยาวแค่นี้
เออโอ้สิบ่สามเมตรติลุงแหวงหอดอยู่ว่ะพุ่นอ่ะ
สองเมตรกว่า
สองเมตรกว่าๆสองเมตรครึ่ง
<coughs> สองเมตร
เนาะ
สองเมตรพอถึงสองดอกมั้ง
อืมโอ้
แต่หัวยันมือแม่น
พุ่นแล้ว
บ่ถึงสองเมตร
ประมาณนี้โอ้ยาวแล้วล่ะปะนี่
ยาวตัว
อืมโอ้เข้าท่าอ่ะเก็บเก็บเก็บอ่ะสรุปมื้อนี้ครับได้สายบัวได้ปลาซิวเออได้เต่าเออ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่มึงจนจบคลิปเด้ออย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีความสุขสุขสุขคนครับบ๊ายบาย